อาการเบื้องต้นของโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเกิดจากความผิดปกติของร่างกาย ที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ เมื่อร่างกายผลิตอินซูลินไม่เพียงพอ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลได้อย่างเหมาะสม สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเสี่ยงจะเป็นเบาหวาน อ่อนเพลียไม่มีแรง เหนื่อยง่าย ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืน เข้าห้องน้ำมากกว่าสองครั้ง เบื่ออาหาร หิวบ่อยกินจุยิ่งกินยิ่งผอมบางรายมีภาวะอ้วน น้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุ มีอาการชาปลายมือปลายเท้า หิวน้ำบ่อยคอแห้งดื่มน้ำมากกว่าปกติกระหายน้ำ สายตาพร่ามัวมองไม่ชัดเจนเบลอเบลอ เป็นแผลหายช้าเป็นแผลง่ายมีการคันตามผิวหนังผิวหนังแห้งกร้าน ป่วยบ่อยไม่ทราบสาเหตุเป็นหวัดง่ายติดเชื้อง่ายหรือติดเชื้อตามผิวหนัง หากมีอาการเหล่านี้อย่านิ่งนอนใจควรไปตรวจสุขภาพและตรวจเลือดเพื่อให้รู้แน่ชัดและพบแพทย์เพื่อรักษาต่อไป หากทราบค่าระดับน้ำตาลในเลือดตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัม คือเบาหวาน ขอบคุณสำหรับการรับชม หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ